เตรียมที่จะนำไปใส่เครื่องตัดหญ้าให้เต็มเลยนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เราก็จะได้เตรียมความพร้อมนะครับ โอกาสหน้านะครับ ถ้าเป็นไปได้หน่วยงานไหนรับผิดชอบนะครับอยากจะให้เอานะครับสำนักงานอำเภอชุมพวงเรานะครับ มีน้ำมันเชื้อเพลิงมาอย่างไรให้จอดด้านนอกเลยนะครับพี่น้องผู้นำครับท่านที่นะครับจะร่วมเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัดหญ้านะครับนำไปเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเลยนะครับ ครับทุกท่านครับเรียนเชิญรวมพลตรงนี้เลยนะครับรวมพลตรงนี้เลยนะครับสำหรับนะครับ พี่น้องจากทุกภาคส่วนนะครับ จิตอาสาพระราชทานทุกท่านทุกคนนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะนะครับประกอบพิธีตรงนี้นะครับ โอ้วันนี้นะครับพร้อมเพรียงนะครับพร้อมเพรียงมากนะครับมาตั้งแต่เช้านะครับ ครับเชิญเลยครับพี่น้องครับขยับเข้ามาเลยครับมาส่วนราชการครับเพราะว่าจากนี้ไปเราจะได้เปิดสักช่วงหนึ่งหลังจากนั้นก็จะได้ออกไปทำประจำจุดต่างๆ ที่ท่านปลัดนุนะครับจะได้ บอกกล่าวกับพี่น้องนำเรียนให้ท่านปอนุก็จะได้แบ่งงานให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบก่อนเรียนเชิญทุกท่านตรงนี้เลยครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับตอนนี้เจ้าพนักงานที่ดินนะครับก็มาถึงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านครับหัวหน้าส่วนราชการยืนแถวหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ข้างเดี๋ยว อุปกรณ์ เอาหรือจะวางไว้ กับพื้นก่อนก็ได้ ครับ ครับเชิญด้านนอกครับ วันนี้ นะครับช่วยดูให้เพื่อนด้วยก็ได้ครับผ้าพันคอ ครับกำลังทยอยมาอยู่นะครับ ข้างหลังนะครับทั้งหมดจัดแถว นะครับ ดูระยะห่างระยะเคียง นะครับดูข้างหน้าเป็นหลักนะครับถ้า ดูแล้วเรา มองไม่เห็นคอคนข้างหน้าแสดงว่าเราแถวเราไม่ตรงนะ นี่
ครับมือด้านข้างนะครับ เพื่อถวายมาลัยกร นะครับจากนั้นประธาน ประจำยังโต๊ะหมู่พระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เพื่อถวายความเคารพแล้วก็เปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพและทุกท่านนะครับก็จะร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณ นะครับจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ นะครับก็ มอบหมายภารกิจนะครับตามลำดับ ครับขณะนี้ประธานได้ประจำจุดแล้วนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธาน ไปยังเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เพื่อถวายมาลัยกร จากนั้นประจำยังโต๊ะ หมู่พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะตามลำดับตามเชิญครับ ถวายความเคารพ พระบรมสารีริสลักษณ์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกตรงหน้าไปครับ เอามาลง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าไปครับ เอามาลง ยกใหม่
วันที่ 24 กันยายน ของทุกปี ถือเป็นวันคล้าย วันสวรรคต ของสมเด็จพระ มหิตลาธิเบศรอดุลเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน และการสาธารณสุขของประเทศไทย สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลเดชวิกรม พระบรมราชชนก มีพระนามเดิมว่า สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล อดุลยเดช เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จ พระศรีสวรินทิราบรมราชธิ ในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระ ราชชนกนาถ พระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาคือ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อานันทมหิดล และพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชทรงประกอบพระ กรณียกิจ เพื่อประเทศชาติและประชาชน โดยเฉพาะด้านการแพทย์ และการสาธารณสุข ทรงเป็นผู้แทนรัฐบาลไทย ในการเจรจากับ มูลนิธิ ร็อกกี้เฟลเลอร์ เกี่ยวกับการช่วยเหลือด้านการศึกษา วิชาการแพทย์ในประเทศไทย จนสามารถได้รับการรับรองการวางรากฐานให้แก่โรงเรียนแพทย์ และพัฒนาการเรียนการสอนตลอดจนการผลิตแพทย์ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อไปว่า พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน โดยให้ถือเอาวันที่ 24 กันยายนของทุกปี เป็นวันน้อมรำลึกถึงพระองค์ ใช้ชื่อว่าวันมหิดล เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ และเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2535 อันเป็นวันครบ 100 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ องค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่อง สมเด็จพระพร้อมใจกันจัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนา ทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์
เข้ามาลง ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญจิตอาสากล่าวคำบรรยานพร้อมกัน เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้
ท่านหัวหน้าส่วน ราชการ ท่านหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ท่านผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่น ท่าน ผู้ปกครองท้องที่ ประชาชนจิตอาสา ทุกท่านครับ วันนี้ท่านนายอำเภอติดภารกิจนะถึงมอบให้ผม ปลัดอำเภออาวุโสนะครับมาแทน เป็นพระราชรถของพระองค์ท่านนะครับ และหลังจากนั้นก็ เป็นรัชกาลที่10นะฮะ ในหลวง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงองค์ปัจจุบันนะครับ ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานนะฮะ ท่านเป็นสมเด็จพระอัยกาเป็นผู้ มาร่วมกัน แสดงความจงรักภักดีนะครับต่อในหลวงนะด้วยการ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่รักและก็เคารพยิ่งนะครับของ ปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับที่จะได้มอบหมายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะฮะ ท่านหัวหน้าส่วนนะครับท่าน ส่วนราชการนะครับท่านข้าราชการนะ ผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับรวมทั้งพนักงานนะฮะ ท่าน
ตรงหน้าวัฒนหัต เอาลง ครับก็ อย่าเพิ่งแยกนะครับเดี๋ยวผมจะมอบหมายครับ ถ้า ตำบลไหนเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาช่วยตำบลอื่นด้วยนะไม่ว่าของตัวเองเสร็จแล้วก็กลับเลยไม่ใช่ นะครับคือในภาพรวมทุกท่านก็คือช่วยกันทั้งเส้นเลย นะครับแต่ว่ามอบหมายให้ทำ แบ่งเป็นโซนๆนะครับเพื่อที่จะได้เราจะได้ช่วยกันทำในช่วงแรกแล้วก็หลังจากเสร็จแล้วตำบลไหนเสร็จก่อนก็ให้มาช่วยตำบลอื่น นะครับจนเสร็จภารกิจนะครับก็คือสะอาดเรียบเละเรไรเลยตรงนี้นะครับถนนเส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือภารกิจนะครับของ ผมจะได้ถ่ายภาพหมดเลย หลายกล้องหลายกล้อง นะครับ อีกท่าหนึ่งครับท่าชูกำปั้นเฮ่เหนือศีรษะครับ เป็นสัญลักษณ์ ของจิตอาสาเรานะครับ สงสารคนหย่อน้ำ <laughs>
ขบวนนะครับ ที่
ถ้าลมจุ่มดูไหนปั๊บนี่